สวัสดีครับ นายเบิ้ม DIY คีมตอนกิ่งที่ผมทำไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อนำไปใช้งาน คมจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำการชุบแข็งคมของใบมีดนะครับ ผมก็จะถอดใบมีดออก ก่อนเลยนะครับ พอถอดมาแล้วก็ ผมจะใช้ แก๊สกระป๋องนะครับ เผาให้เกิดความร้อนนะครับ เผาจนแดงเลยนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น เตาแก๊สก็ได้นะครับ เมื่อเผาจนแดงเต็มที่แล้ว แล้วก็จุ่มลงในน้ำมันเครื่องทันทีเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ พอเย็นแล้วก็ ผมจะนำไป ทำการล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ทำไป รับด้วยหินลับมีดอีกทีนึงนะครับ ลับคมนะครับ โดยใช้ผงซักฟอก เข้าไปด้วยนะครับ ก็รับไปจนกว่าจะคมนะครับ รับทั้ง4ด้านเลยนะครับ เมื่อรับเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็นำไป ประกอบ ตามเดิมนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใครจะพ่นสีทับอีกก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็นำมาเทสนะครับ ทำแบบนี้ก็จะใช้งานได้ทนทานกว่าเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ